พูดถึงเกมวันนี้นิดหนึ่งครับ
ก็นะครับเป็นเป็นเกมที่อึดอัดนะครับช่วงแรกก็เป็นเกมที่อึดอัดเพราะว่า เรามาเยือนเขาด้วยนะครับเกมเยือนไม่ไม่มีไม่มีเกมไหนง่ายนะครับก็ เราได้ประสบการณ์จากแมตช์ที่ผ่านมาแล้วนะครับเพราะว่าเกมเยือนเราเราไม่ได้ ประมาทไม่ได้เลยนะครับแต่ ก็ต้องต้องขอบคุณน้องๆนะครับที่ลงไปเล่นตามแทคติกนะครับที่วางไว้แล้วก็ ใส่ทุก อย่างที่มีลงไปในวันนี้นะครับ
กับสถานการณ์ตอนนี้จอจะขึ้นเต็มตัวแล้วในสถานการณ์แบบเรียลไทม์นะครับ มองถึงนัดสุดท้ายไงบ้าง
ก็นัดสุดท้ายนะครับก็เป็นเป็นเกมเหมือนแมตช์ชิงนะแมตช์ชิง ชิงเลื่อนชั้นนะครับเราโฟกัสทุกเกมอยู่แล้วแต่ก็เป็นเกมที่พิเศษอีกเกมหนึ่งนะครับก็ พิเศษด้วยเพราะว่าเราเราเล่นในบ้านนะถ้าเราเราเก็บได้เราอาจจะ ฉลอง ขึ้นชั้นที่บ้านเรานะครับก็เป็นอะไรที่พิเศษ
มองวันนี้โอ้โหแฟนบอลมากันเยอะอีกแล้วมาเยอะเหมือนเคยเหมือนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆมองไงบ้าง
ก็นะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ ที่ทางผม ภูมิใจนะครับที่ที่ปลุกกระแสบอลเมืองกาญจน์กลับมาอีกครั้งนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้เล่นคนที่สิบสองนะครับที่มาทำให้ที่นี่เหมือนเป็นที่เมืองกาญจน์นะครับเรา เราเหมือนที่นี่เหมือนบ้านเราเลยนะครับเพราะว่าบรรยากาศผู้ผู้เล่นคนที่สิบสองมากันเต็มนะครับแล้วก็เสียงเชียร์ทั้งเก้าสิบนาทีไม่ไม่มีหยุดนะครับเหมือนเราเล่นในบ้านเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ
มีโอกาสไหมที่ว่าเกมสุดท้ายโค้ชจะสวมสตั๊ดลงไปเล่นเองรอบนึง
วันนี้วันนี้ก็ก็ใส่ชื่อลงด้วยนะครับก็ จริงๆก็อยากอยากอยากจะลงไปสัมผัสนะครับแต่ก็ต้องขึ้นดูกับสถานการณ์ว่า สถานการณ์ณตอนตอนนั้นเป็นยังไงนะครับก็เกมมันกำลังบีบอยู่นะครับก็ก็อยากให้น้องๆลงไปสู้สู้ด้วยกันดีกว่านะครับก็ ไม่แน่นะเกมหน้านะครับก็ลองลุ้นลองลุ้นดูครับ